ความเชื่อตามหลักโบราณทำไมห้ามสวมแหวนนิ้วกลาง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงความเชื่อของหลักโบราณนะครับว่าทำไมถึงห้ามสวมแหวนนิ้วกลางนะครับโดยตามหลักความเชื่อเนี่ยนิ้วกลางคือนิ้วที่สามของมือมนุษย์เป็นนิ้วใจกลางของมือเลยนะครับอยู่ระหว่างนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางตามหลักความเชื่อโบราณของประเทศไทยแล้วก็หลักโหราศาสตร์เนี่ยมีความเชื่อกันว่านิ้วกลางเนี่ยเป็นนิ้วของดาวเสาร์นะครับถ้านิ้วกลางยาวแสดงว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่รักความสงบ ชอบการศึกษาและถ้าเป็น ทรงสี่เหลี่ยมและหนาเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่ลึกซึ้งถ้านิ้วคุณสั้นหรือมีตำหนิเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องใดสักเท่าไหร่นักเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยสักเท่าไหร่ถ้านิ้วนี้เนี่ยยาวกว่าฝ่ามือเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบมากเวลาคิดเวลาทำเวลาอ่านอะไรเนี่ยทำให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่นิ้วกลางสั้นกว่าฝ่ามือเนี่ย คือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนเวลาจะทำอะไรมักจะทำเร็วตัดสินใจ ด่วนเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่นิ้วกลางสั้นกว่าฝ่ามือเนี่ยก็ควรที่จะ คิดทบทวนให้รอบคอบนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีการตัดสินใจเร็วของเราเนี่ยมันก็ ไม่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับนิ้วกลางเนี่ยสำคัญเพราะว่าเป็นนิ้วที่คอยรับเส้นโชคเส้นลาภนะครับซึ่งหมายถึงอาชีพแล้วก็ทางแห่งชีวิตเลยนะครับตามหลักหัตถศาสตร์เนี่ย และเป็นนิ้วที่แสดงถึงนิสัยโดยตรงบางตำราเนี่ยก็เล่าว่าถ้านิ้วกลางยาวเกินไปก็คือยาวเกินฝ่ามือมากไปเนี่ยก็คือทำให้คุณบางทีเนี่ยเป็นคนที่เชื่องช้าเสื่องซึมนะครับแต่ถ้าสั้นมากๆเนี่ยก็คือมักจะเป็นคนที่ชอบปั่นป่วนคนอื่นเป็นคนชอบลุกลานคนอื่นอยู่ไม่ค่อยสุขนะครับถ้าตรง จะดีมากนะครับก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยถือตนเป็นใหญ่นะครับแต่ถ้านิ้วแอนหน้าแอนหลังมากเกินไปเนี่ยมักจะเจอกับเรื่องขัดสนบางคนเนี่ยอาจจะต้อง พลัดพรากจากที่อยู่หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่เวลาที่ มีอะไรเนี่ยมาคาดรอบวงของนิ้วกลางเนี่ย แม้แต่สุข เนี่ยก็มักจะทุกข์ทางใจนะครับ มีรอยไก่ไขว้ตรงข้อมือหรือเป็นกากบาทเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนักเวลามีตำหนิเนี่ยก็คือมักจะเจอกับเรื่องไม่ค่อยดีนะครับมักอยู่ห่างจาก มารดานะครับดังนั้นการสวมแหวนเนี่ยหรือเอาอะไรมารัดไว้ตรงนิ้วกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า เป็นการปิดเส้นโชคเส้นลาภหรือว่าทำให้ โชคลาภเนี่ยไม่ค่อยเข้าตามหลักของความเชื่อของคนโบราณนะครับเพราะว่าเคยมี คนหนึ่งเป็นนักธุรกิจเนี่ยแหละนะครับก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตหาเงินเก่งมากๆมี ทุกอย่างใช้คำว่ามีทุกอย่างนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอกับแหวนวงหนึ่งที่มันสวยมากๆนะครับแล้วเขาเนี่ยก็คือชอบ ปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบใส่แหวนนะครับแต่พอเห็นแหวนวงนี้แล้วเนี่ยก็เลยเอามาลองใส่ที่นิ้วกลางดูนะครับคือใส่แรกๆเนี่ยใส่ไม่กี่วันแรกเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับจนกระทั่ง วันเวลาผ่านไปนะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็คือธุรกิจที่ทำเนี่ยก็เจอแต่อุปสรรคปัญหาการตกลงการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยากกว่าแต่ก่อนนะครับ ชีวิตเนี่ยมีแต่เรื่องติดๆขัดๆมีแต่เรื่องที่ทำให้ทุกข์ร้อนแล้วก็เดือดร้อนใจอยู่เสมอๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเนี่ยนักธุรกิจคนนี้ก็จึงมาศึกษาวิชาพวกนี้นะครับโหราศาสตร์อะไรพวกนี้จากเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นักนะครับเขาก็ เรียนรู้เรียนรู้อ่านหนังสือแล้วก็ปรึกษาครูอาจารย์ที่มีความรู้พวกนี้นะครับปรากฏครูอาจารย์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ถอดแหวนวงนั้นออกเพราะว่านิ้วกลางเนี่ยมันเป็นเส้นที่สำคัญมากๆนะครับ ของหลัก หัตถศาสตร์หรือวิชาลายมือนะครับจะให้ความสำคัญกับนิ้วกลางมากๆเพราะว่านิ้วกลางเนี่ย ก็คือเส้น หัวใจหลักของวิชานี้เลยนะครับเขาก็ลองถอดออกดูนะครับก็คือช่วงที่ถอดออกใหม่ๆเนี่ยก็คือมันจะมีดีเลย์ของเวลานิดนึงนะครับปัญหามันก็ยังอยู่แต่ว่าพอถอดออกไป ไม่น่าเชื่อครับว่าธุรกิจที่เขาทำงานที่เขาได้ทำอะไรพวกนี้ มันกลับมาดีเหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เขาไม่ได้ใส่แบบไม่น่าเชื่อคือบางเรื่องเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มองไม่เห็นมันเป็นศาสตร์ที่ วิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องลองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งใส่แค่แป๊บเดียวก็บอกไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ครับ ถ้าใส่แป๊บเดียวเนี่ยใส่ชั่วโมงสองชั่วโมงใส่วันสองวันเนี่ยบางทีมันยังไม่เห็นผลอะไรหรอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ลองพิจารณาดูนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นบางสิ่งบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับ พวกโหราศาสตร์หรือศาสตร์ความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เหมือนเรื่องวิญญาณก็เหมือนกันนะครับ คือบางคนที่เคยเห็นภูตผีปีศาจหรือวิญญาณอะไรพวกเนี้ยก็จะเชื่อว่าวิญญาณอ่ะมีจริง วิญญาณอ่ะมันอยู่ใกล้ตัวเรา แต่คนที่ไม่เชื่อหรือว่าคนที่ไม่เคยเห็นเลย ก็ บอกว่าวิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ มันก็ เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มาถกเถียงกันก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือไม่อยากให้มาถกเถียงกันนะครับ อยากให้ฟังไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับ ศาสตร์ของโบราณกาลก็คือหัตถศาสตร์หรือวิชาลายมือ แล้วก็วิชาบนฝ่ามือเนี่ย มันมีมาหลายพันปีแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ ไม่จริงเนี่ยมันคงอยู่มาไม่นานขนาดนี้นะครับ ให้เราลองคิดดูนะว่าอะไรที่มัน อยู่มานานขนาดนี้มันต้องมีหลักความจริงปนอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโหราศาสตร์ทุกแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัว หัตถศาสตร์ เลขศาสตร์ พวกนี้จริงๆเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยมันมาจากการเก็บสถิติ อ่าจริงๆมันมาจากการเก็บสถิตินะว่าเอ้ยคนทำแบบนี้แล้วจะเจอผลลัพธ์แบบนี้ พอเลิกทำแบบนี้ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างมาจากการเก็บสถิติ โหราศาสตร์คือการเก็บสถิติมานับพันปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันละกันนะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยผมไม่ว่ากัน นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่ใครนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ